ยินดีต้อนรับสู่วิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนกลุ่มรักปากน้ำบ้านบ่อเจ็ดลูก การเดินทางที่คุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติ วัฒนธรรม และรสชาติแห่งท้องทะเลไปพร้อมๆกัน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นเรือหางยาวเพื่อไปท่องเที่ยว ซึ่งความพิเศษของการท่องเที่ยวที่นี่มันคือการท่องเที่ยวโดยวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนกลุ่มรักปากน้ำนะครับ ซึ่งก็จะมีชาวบ้านแล้วก็น้องๆเยาวชนเนี่ยมาพาเราเที่ยวแน่นอนครับว่าเป็น local แน่นอนทั้งอาหารทั้งสถานที่เนี่ยชาวชุมชนมีส่วนร่วมทั้งหมดครับ อ่า การครับที่นี่นี่หัวละเท่าไหร่ครับ เวลาที่มาลงเรือเนี่ยครับ
เอ่อแปดร้อยบาทอาหารทะเลค่ะ ปูแล้วก็กุ้งแล้วก็ปลาแล้วก็หอย ถ้าไม่มีหอยเราก็เพิ่มอ่าหมึกปัดดำขึ้นไปค่ะ ที่สำคัญที่เอ่อเด็ดกว่าก็คือยำสาหร่ายขนนกอะค่ะ
ที่นี่เนี่ยชุมชนที่นี่มีส่วนร่วมยังไงฮะ
ส่วนร่วมคือไกด์ชุมชนนะคะเราใช้ไกด์ชุมชน น้องสตาฟเอาในชุมชน เพื่อกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ ไม่ว่าเรื่องของเอ่ออาหาร เราจะไม่เอาเอ่อข้างนอกมา เราก็จะเอา ปูอะไรเนี่ย วัตถุดิบของในชุมชนหมดเลยค่ะ
เรือลำหนึ่งเนี่ยครับกะไปได้กี่คนครับ
ลำนี้ก็สิบสองคนค่ะ
สิบสองคนนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นลำใหญ่ก็สิบห้าค่ะ
อ่า สิบห้าคน
เอ่อเป็นอาหารทะเลรับก็สี่คนขึ้นไปค่ะ ต่ำกว่าสี่คนก็จัดเป็นอาหารธรรมดาค่ะ
ขั้นต่ำอย่างน้อยสี่คน
สี่คนแล้วถ้าว่ามาสองคนอะไรก็เป็นรายเหมาไปแล้วแต่เราตกลงอะค่ะ
อ่าเป็นรายเหมา ถ้าเหมานี่เท่าเท่าไหร่ครับกระจันครับ
ก็สองพันห้าพร้อมอาหาร พร้อมอาหารทะเลนะให้
อ้าวสองพันห้าเอง
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวว่าเราก็ลดแบบกินได้สองคนนะคะ
อ่าโอเค ตรงนี้นะครับคือผาจอหนัง ซึ่งตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เหมือนกัน ตรงนี้มันจะเป็นแสงจันทร์สาดส่องมา สะท้อนน้ำนะครับ แล้วขึ้นไปที่หน้าผาตรงนี้ครับ ตรงนี้จะคล้ายๆเหมือนจอหนังที่มีความเคลื่อนไหวอยู่เลย เพียงแต่ว่าเสียดายวันนี้เรามากลางวันนะ ซึ่งตรงนี้จะมีความสวยงามเป็น unseen ด้วยเหมือนกันนะครับ และไม่ใช่ว่ามาทุกวันจะเจอนะ ต้องขึ้น สิบห้าค่ำนะครับ ทุก สามสิบ วันนะครับ หรือว่าเดือนหนึ่งมันจะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครมาตรงช่วงนะ ผมอยากให้มาครับ อยากเห็นเหมือนกันนะว่าผาจอหนังนี่จะเป็นอย่างไรนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมานะฮะ เราออกเดินทางจากท่าไม่นานนะครับ ก็มาถึงที่เกาะโต๊ะบะ หรือที่เรารู้จักกันว่าอ่าวฟอสซิลครับ ที่นี่คือแหล่งฟอสซิลสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์อายุนับร้อยล้านปี ร่องรอยเหล่านี้เล่าเรื่องราวของทะเลในอดีตให้เราฟังผ่านหิน แร่ และซากสิ่งมีชีวิตที่ถูกเก็บรักษาไว้ตามธรรมชาติ และตรงนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูซากดึกดำบรรพ์ในเกาะโตบะ หรือที่เรียกกันว่าอ่าวฟอสซิลนะครับ จริงๆ นี่คือการดูฟอสซิลที่สวยที่สุดในชีวิตเลยนะ ด้านหลังคือภูผาทะเลที่สวยงามครับ ด้านหน้าที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันคือซากดึกดำบรรพ์หรือที่เรียกว่าฟอสซิลนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยวโดยชุมชนกลุ่มรักปากน้ำนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทริปนี้ น่าประทับใจมากๆครับ
หลังจากเดินชมฟอสซิลกันเพลินๆแล้วนะครับ เรากลับมาที่ชายหาดเพื่อกินอาหารทะเล ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยนะครับ จับขึ้นมาขาย รับรองว่าสดและก็อร่อยอย่างแน่นอนครับ มีทั้งกุ้ง หอยปูปลา และไฮไลท์ที่ห้ามพลาดก็คือยำสาหร่ายขนนก หรือว่ายำลาโตดที่ชาวบ้านเรียกนะครับ ซึ่งสาหร่ายขนนกเนี่ยชาวบ้านเลี้ยงเองด้วยนะครับเชื่อได้เรื่องความสะอาดนะครับ กินคู่กับน้ำจิ้มถั่วและใส่กุ้งสดๆลงไป รสชาติอร่อยไม่เหมือนใครนะครับ กรุบกรอบนุ่มลิ้นในปาก อธิบายไม่ถูกเลยครับ คุณต้องมาลองเอง
ด้วยความที่อาหารทะเลที่นี่มันสดนะครับ แล้วก็มาเที่ยวที่ริมทะเลอย่างเงี้ย ผมรับประกันว่าความอร่อยจะคูณสองเลยครับ ต้องมาให้ได้ครับกับรูทนี้ และที่นี่ก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนขายด้วยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยให้ทายว่าคืออะไร มันคือคือโป๊ะเนื้อปลาผสมสาหร่ายขนนกครับ หรือที่เรียกว่าลาโตดครับ สาหร่ายขนนกคืออะไร คืออันนี้ที่เราจะมากินกัน เดี๋ยวเราจะยำตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวสตูลนี่ผมไม่เคยเจอเลยนะ เพิ่งเซอร์ไพรส์เพิ่งมาเจอที่นี่ขนาดเป็นคนสตูลเอง แบบนี้ต้องลองสักครั้งครับ และที่สำคัญคือวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนกลุ่มรักปากน้ำเนี่ยเขาผลิตสินค้านี้เอง รสชาติดีแน่นอนครับ
กินข้าวเสร็จระหว่างรอน้ำลดนะครับ เราสามารถลงเล่นน้ำใสๆหรือพายเรือคายัก ชมธรรมชาติรอบอ่าวฟอสซิล แสงแดดอุ่นๆ กระทบผิวน้ำ ระยิบระยับ ล้อมรอบไปด้วยชายหาดสวยสงบ เหมือนถูกโอบกอดด้วยทะเลและภูเขาเลยครับ
ถ้าเกิดว่าเรามาช่วงน้ำขึ้นเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยนะครับเราไปชมที่เกาะแก่งต่างๆก่อน แล้วก็มากินอาหารทะเลที่นี่นะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีคนมาลงนะแล้วก็เล่นน้ำตรงนี้ด้วยพายเรือคายักด้วยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อน้ำลงได้ที่นะครับ เราก็จะไปที่ปราสาทหินพันยอด แล้วก็สันหลังมังกรนะครับ
จากนั้นเมื่อน้ำลดได้ที่เรามุ่งหน้าไปยังปราสาทหินพันยอดนะครับ ความงดงามที่ราวกับฉากในภาพยนตร์แฟนตาซี ผาหินปูนแหลมสูงเรียงรายกันเป็นพันๆยอด โอบทะเลสีฟ้าใสตรงกลาง เมื่อเราพายเรือลอดเข้าไป เสียงคลื่นจะสะท้อนก้องอยู่ภายใน เหมือนดนตรีของธรรมชาติที่บรรเลงต้อนรับผู้มาเยือน ที่นี่คุณจะได้ถ่ายรูปมุมมหัศจรรย์ที่ทำให้คนดูต้องถามว่านี่ถ่ายมาจากเมืองไทยจริงหรือแล้วก็มีซากฟอสซิลแมงดาทะเลดึกดำบรรพ์ให้เราดูที่นี่ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ ถ้าใครมาสตูลแล้วพลาดที่นี่ไปแล้วก็จะเสียใจเป็นแน่แท้
อ่ามังกรลูกกำลังกินนมอยู่
สวย
ต่อจากนั้นเราก็นั่งเรือไปตามเส้นทางสันหลังมังกรนะครับ นี่คือแนวสันทรายกลางทะเลที่โผล่พ้นน้ำยาวเหยียดเป็นทางเดินเชื่อมเกาะ เมื่อกระแสน้ำลดลง คุณจะได้ทอดน่องบนสันทรายสีทองที่คดโค้งราวกับลำตัวของมังกร ขนาบข้างด้วยน้ำทะเลสองฝั่ง และผาที่อยู่สุดปลายสันหลังมังกรที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือผาชัยนี่ มีความเชื่อว่าถ้าใครมาขอพรให้หมดหนี้หมดสินที่หน้าผาแห่งนี้ก็จะสมหวังดั่งใจปองครับ และนี่คือหนึ่งวันของประสบการณ์ท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ ริมรสอาหารสดๆจากทะเล และเก็บเรื่องราวของชุมชนไว้ในหัวใจ
ซึ่งบอกได้เลยว่าทุกคนจะประทับใจแน่นอน กับวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนกลุ่มรักปากน้ำชุมชนบ้านบ่อเจ็ดลูกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการมารูทนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ก๊ะจันทร์นำเที่ยวนะหรือโทรจองกรุ๊ปก่อนนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
และคุณจะรู้ว่าทะเลที่นี่มีมนต์ขลังมากกว่าที่คุณเคยจินตนาการ